สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกริ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดในส่วนของ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ การพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรรวมทั้งข่าวสารเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับวันนี้อุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับพื้นที่ฝนตกหนัก50 จังหวัดนะครับ ก็มีโอกาสที่จะรับฝนนะครับฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมรับมือนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับทั้งหมด50 จังหวัดวันนี้ที่เสี่ยงฝนตกหนักแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้ร่องมรสุมได้เลื่อนกลับขึ้นมาด้านบนมากขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อวานกับเมื่อวานซืนนี้เขาเลื่อนลงไปด้านภาคใต้นะครับทำให้ด้านตอนบนของภาคเนี่ยฝนลดลงแต่ว่าในขณะเดียวกันวันนี้ เริ่มที่จะเลื่อนกลับขึ้นมาแล้วนะครับเป็นการพาดเข้าหากันของร่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ3หย่อมนะครับกลายเป็นร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของประเทศไทย ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมจะเห็นว่า หย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเริ่มที่จะถอยร่นขึ้นไปนะครับการถอยร่นของอากาศเย็นส่งผลนำให้ฝนกลับมาตกเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยในระยะนี้นะครับและก็สัปดาห์หน้า ก็น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของหลายพื้นที่ที่น้ำยังไม่ลดนะครับ น้ำกำลังจะลดฝนก็มาเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้มาเช็คในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับเกือบทั้งประเทศเช่นเดียวกันนะครับวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนน่าจะตกเยอะนะครับพอสมควร ถ้าดูจากในส่วนของนี่นะครับโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำไว้ก็ครอบคลุมทุกภาคนะครับ ภาคอีสานก็เริ่มที่จะกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันนี้ สำหรับวันนี้สภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักภาคเหนือนะครับเน้นในโซนภาคเหนือตอนล่าง ประกอบไปด้วยนะครับ1ตาก2ลำพูน3ลำปาง4แพร่5น่าน6อุตรดิตถ์7สุโขทัยนะครับ8พิษณุโลก9กำแพงเพชร10พิจิตร11เพชรบูรณ์นะครับทั้งหมด11จังหวัดที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้ในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมก็เฝ้าระวังนะครับเนื่องจากว่าโซนนี้น้ำเริ่มที่จะล้นเขื่อนหลายพื้นที่ล้นอ่างเก็บน้ำหลายพื้นที่แล้วบางพื้นที่น้ำก็กำลังจะลดนะครับก็มีฝนเข้ามาเติมอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือนะครับ ท่านผู้ชมอยู่โซนไหนแจ้งข่าวมาได้นะครับร่วมส่วนหนึ่งในการทำคลิปโดยการแจ้งข่าวนะครับ สำหรับในโซนภาคอีสานวันนี้เริ่มที่จะกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เริ่มที่ทางด้านอีสานด้านตะวันตกนะครับประกอบไปด้วย ชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับพี่น้องที่อยู่โซนเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ น้ำยังไม่ลดเลยน้ำในเขื่อนยังไม่ลดนะครับน้ำล้นมาท่วมหลายพื้นที่ในโซนของพี่น้องที่อยู่โซนขอนแก่นแล้วก็ หนองบัวลำพูนะครับโซนที่เป็นพื้นที่เหนือเขื่อนกับใต้เขื่อนก็เตรียมรับน้ำต่อนะครับ ในส่วนของภาคกลางวันนี้เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้น2จังหวัดสิงห์บุรีกับอ่างทองนะครับจริงๆแล้ว ก็เสี่ยงทั้งหมดนะครับวันนี้ในโซนภาคกลางนะครับ สำหรับภาคกลางวันนี้ประกอบไปด้วยนะครับ กาญจนบุรีราชบุรี อุทัยธานีนครสวรรค์ ลพบุรีชัยนาทสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพ สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม และนครปฐมนะครับนี่คือในส่วนของภาคกลางวันนี้ภาพรวมน่าจะเกือบทั้งหมดนะครับ ก็ร่องมรสุมเลื่อนลงมาเลื่อนขึ้นมานะครับพาดผ่านในโซน ภาคกลางนะครับทำให้ในโซนนี้มีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันนี้นะครับนี่คือในโซนภาคกลางนะครับ ไปดูโซนภาค ตะวันออกนะครับวันนี้ภาคตะวันออกประกอบไปด้วยนะครับ1นครนายก2ปราจีนบุรี3ฉะเชิงเทรา4ชลบุรี5ระยองนะครับทั้งหมด5จังหวัดพี่น้องที่อยู่โซนจันทบุรีและตราดได้มีโอกาสพักหายใจบ้างครับเนื่องจากว่า ในรอบที่ผ่านมาไม่ว่ารอบไหนในฝนก็ตกต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของภาคใต้วันนี้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับยกเว้นระนองนะครับระนองจริงๆแล้วไม่น่าพลาดในเรื่องฝนนะครับตามการคาดการณ์ของส.เกษตรวันหยุดเนี่ยน่าจะมีฝนนะครับภาคใต้ให้ทั้งภาคเลยนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงสงขลา สตูลยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับเรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดในโซนภาคใต้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝนเริ่มกลับมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนจะเริ่มที่จะกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในโซนฝนตกนะครับ ต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่น้ำพอน้ำจะลดฝนก็เริ่มที่จะกลับมาอีกนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในส่วนของลักษณะลมนะครับ เดี๋ยวดูโมเดลลมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ นี่นะครับ ลมเริ่มที่จะม้วนกลับคืนนะครับมีความแปรเป็นความแปรปรวนของอากาศนะครับช่วงนี้มีลม กระแสลมทั้งลมตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับลมเหนือเข้ามาแทรกพัดสอดนะครับทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศในช่วงนี้ ในขณะเดียวกัน ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมาจากด้านบนเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงนะครับเริ่มที่จะถอยร่นขึ้นไปนะครับทำให้กลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้ฝนก็จะเริ่มกลับมามีเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ที่เป็นกราฟิกนะครับเป็นรายจังหวัดกราฟิกตรงนี้นะครับก็วันที่15ตุลานะครับ อุตุเตือนนะครับภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับภาคตะวันออกภาคใต้นะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับ และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่วันนี้ 60% ของพื้นที่ประกอบไปด้วยโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับประกอบไปด้วย ลำพูนลำปางแพร่ น่าน ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์ กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับทั้งหมด 60% ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้น่าจะเป็นภาคที่ฝนน้อยที่สุดแต่ก็เริ่มที่จะมีฝนกลับมาแล้วนะครับ ฝนตกหนักบางแห่งเน้นเลยนะครับหนองบัวลำพู ขอนแก่นและก็ชัยภูมินะครับในโซนภาคอีสานนะครับ ภาคกลางนะครับวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ 60% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาครครับครอบคลุมทั้งหมดเช่นเดียวกันภาคกลางวันนี้ฝนยังคงเยอะนะครับ เช่นเดียวกับภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองนะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ 60% ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะครับในส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน 70% นะครับ เน้นพังงาภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูลนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามัน 70% ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย 70% ของพื้นที่นะครับ นี่คือภาพรวมวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตก ต่อเนื่องนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนที่มีโอกาสที่จะตกนะฝนเริ่มที่จะกลับมานะครับเนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นเริ่มที่จะ ถอยร่นลงไปนะครับเริ่มที่จะถอยร่นลงไปนี่นะครับตัว H ในขณะเดียวกันมีหย่อมความกดอากาศต่ำแถวทะเลจีนใต้นะครับก็จับตาดูว่าอาจจะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าในส่วนของ เวียดนามนะครับก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นนะครับในช่วง 2-3 วันข้างหน้านี้ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่โซนที่น้ำเริ่มที่จะลดนะครับหลังจากที่น้ำล้นเขื่อนมาหลายรอบแล้วน้ำเริ่มจะลดตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มที่จะกลับมาเพิ่มมากขึ้นอีกก็เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของพื้นที่ นี่คือในส่วนของภาพรวมวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ฝนเริ่มกลับมาโดยเฉพาะโซนอีสานตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมามีฝนแล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าดูจากโมเดลจะเห็นนะว่าแถวทะเลจีนใต้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตัวนี้นะครับที่อาจจะพอเคลื่อนตัวเข้าในส่วนของเวียดนามก็จะส่งผลกระทบทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลมหนาวที่โชยลงมานิดนึงเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะถอยร่นลงไปแล้วก็จะ เป็นช่วงที่เริ่มจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมี ฝนตกมานะครับในท่านผู้ชมที่อยู่โซนน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนหรือว่าใต้เขื่อนก็เตรียมรับมือนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ